สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนเย็บกระเป๋ายีนจากเอี๊ยมกระโปรงยีนกันนะคะ อุปกรณ์ไม่มีอะไรมาก มีกรรไกรตัดผ้า กรรไกรตัดเศษได้ เข็มเลาะได้ ซิป1เส้นค่ะ เริ่มแรกให้เรามาเลาะสายออกก่อนนะคะ ถอดสายนะคะ ถอดสายออกทั้งสองข้างนะคะ ให้แยกไว้ก่อนนะคะ แล้วเรามาเลาะชายกระโปรงโดยรอบเลยค่ะ เลาะเสร็จก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ผ้าจะออกมาลักษณะนี้ แล้วให้เรามาตัดช่วงนี้ออกค่ะ แกะกระดุมทั้งสองข้างออกก่อนนะคะ เอี๊ยมตัวนี้มีกระดุมข้างนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ให้ปัดผ้าด้านนี้ลงแล้วคว่ำ ให้ตัดห่างจากเส้นเย็บตรงนี้มา1เซนนะคะ ก็จะได้เป็น2ชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วเราจะกลับมาเย็บ ก้นกระเป๋ากันนะคะ เราจะนเอาเส้นนี้นะคะ กัดตรงกลางกึ่งกลางไว้ก่อน ไปเย็บกันเลยค่ะ เย็บลงมาเลยนะคะ ให้มองจากเส้นนี้กับเส้นนี้ให้ตรงกันนะคะ หรือว่าจะกัดไว้ก่อนก็ได้นะคะ กัดให้สองเส้นนี้ตรงกัน เย็บตามรอย ตะเข็บที่ เก่าของเขานะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เย็บออกมาแล้ว ให้เรามาพับตูดกระเป๋านะคะ พับแบบออกมาแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้าง แล้วเรามาจะเย็บตรงนี้นะคะ จะไปเย็บสกัดนะคะ ทั้งสองข้างไปเย็บเลยค่ะ เย็บเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ให้เราเจียนด้านนี้ออกนะคะ เหลือ1 เซนนะคะ ทำเหมือนกันสองข้างนะคะ แล้วก็กลับด้านออกมานะคะ ก็จะได้ก้นกระเป๋าประมาณนี้นะคะ เส้นตรงกัน ประมาณกันนะคะ แล้วเราจะมาทำกระเป๋า ตรงนี้จากผ้าที่เราตัดออกมาด้านบนนะคะ ให้วางตรงนี้ให้ชนตรงนี้นะคะ กัดไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้พับก้นขึ้นนะคะ ให้ถึงจุด เส้นเย็บรอยเส้นเย็บตรงนี้พอดีนะคะ ไล่ไปทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามากัดไว้ก่อนนะคะ กัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กัดไว้ลักษณะนี้นะคะ ไปเย็บกันเลยค่ะ เย็บตามรอยที่เรากัดไว้เลยนะคะ ตัดผ้าด้านล่างชิ้นข้างหลังลงนะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บเหยียบ ตามรอยเดิมเส้นข้างในเลยนะคะ ช่วงนี้จะเย็บยากหน่อยนะคะ เพราะเราไม่ได้ประกอบซิปแล้วก็ ข้างก่อนนะคะ ปัดชิ้นข้างในออกนะคะ ตะเข็บให้ตรงกันนะคะ ตะเข็บนี้ก็ตะเข็บนี้กดให้ตรงกัน ปัดผ้าให้เรียบนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เป็นกระเป๋าด้านหน้านะคะ ตรงนี้ก็เป็นกระเป๋าอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวเราจะติดซิปนะคะ ให้เราไปเย็บล้มเส้นนี้ก่อนนะคะ เย็บกดลงมาเลยนะคะ ไปค่ะ
ถ่ายแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมา ติดซิปกันนะคะ ให้จับ ให้เสมอกันแล้วพับครึ่งนะคะ หาจุดกึ่งกลาง ชอล์กขีดไว้นะคะ ซิปก็เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็จะมาร์กเกณฑ์ด้านข้างไว้ด้วยนะคะ จะเอาซิปที่เราขีดไว้ กึ่งกลางกับผ้ากึ่งกลางตรงนี้นะคะแล้วกัดใส่กัน แล้วก็กัดโดยรอบเลยนะคะ กัดโดยรอบก็จะได้แบบนี้นะคะ ก่อนกัดซิป ให้หาจุดกึ่งกลางกระเป๋าก่อนนะคะแล้วก็ mark ไว้ ซิปก็เหมือนกันนะคะแบ่งครึ่ง mark ไว้แล้วเอาเส้นกึ่งกลางซิปกับผ้า ให้ตรงกันแล้วก็ไล่กัดเลยค่ะกัด ตั้งแต่ชายนี้นะคะมาถึงชายนี้เหมือนแบบนี้เลยนะคะทั้งสองข้างค่ะ ไปเย็บกันเลยค่ะ ตรงที่นาๆเราดันไขควงดันเข้าไปได้นะคะ แล้วกดไว้ ดันให้ชิดขอบซิปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบแบบซิปเลยออกมาอย่างนี้ให้เราเก็บเข้าด้านในได้นะคะ เดี๋ยวเราเย็บ เก็บเข้าด้านในทั้งสองข้าง ให้พับมุมซิปลงไปแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย ตรงนี้เราก็พับแบบนี้นะคะ ได้ลักษณะนี้แล้วโค้งตามรูปกระเป๋าเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วกัดไว้ทั้งสองข้างค่ะ แบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้าง ให้เย็บย้ำตามที่เรากัดไว้เลยนะคะ ทั้งสองข้าง เรียบร้อยนะคะ แต่ข้างนี้เราจะเอาไว้แบบนี้นะคะ หรือใครไม่ชอบ ก็ให้พับ แล้วก็สกัด ไว้ได้เหมือนกันนะคะ ซิปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำหูกันนะคะ หูทำไม่ยากนะคะ เพราะว่ามีสายเอี้ยมอยู่แล้ว เราจะได้สายแบบนี้ เราไม่ต้องตัดทิ้งหรือว่าทำอะไรนะคะ ให้เราเอา เส้นนี้ใส่กับ กระดุมตัวนี้เลยนะคะ ส่วนด้านนี้ เอารังดุมตรงนี้ใส่กระดุมเลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วกลับด้าน เอาด้านนี้ใส่กับรังดุมอันนี้นะคะ ใส่กับกระดุมตัวนี้ นี่นะคะ แล้วด้านนี้ถ้าเราอยากจะปรับสายได้ขึ้นลงยาวให้เราสอย เหล็กตัวนี้นะคะติดกับด้านนี้ไว้ หรือถ้าเราใส่แบบนี้มันจะแคบเกินไปนะคะให้เราวัดออกมา ให้ระดับตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วให้เรากัดไว้ ด้านนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ เอากระดุมเป็นเกณฑ์ก็ได้ค่ะ เลยมา1 เซนก็ได้ เพราะว่าถ้าเอาตรงนี้ไปมันจะหนาไปนะคะให้ขยับลง แล้วกัดไว้ แล้วเราจะไปย้ำกันค่ะ ให้เลยลงมา1 เซนนะคะ หรือแล้วแต่ความสวยงามแล้วแต่ชอบนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ ส่วนข้างนี้เราจะมาสอยยึดนะคะ เหล็กตัวนี้กับ ตะเข็บตรงนี้ติดกันนะคะ ทั้งสองฝั่งแบบนี้ เราใช้มือนะคะ เราจะใช้เป็นมือสอย แบบนี้นะคะ สอยไปเรื่อยๆนะคะ เย็บแน่นๆหน่อยนะคะ เย็บหลายๆรอบ ให้เราเย็บหลายๆรอบ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เสร็จทั้งสองข้าง ปรับสายได้ทั้งสองฝั่งนะคะ และอยากได้สั้นยาวเราปรับได้นะคะ ช่องใส่ก็ จะมีช่องใหญ่แบบนี้นะคะ มีซิปเล็ก และช่องตรงนี้นะคะ เราใส่ของได้ ช่องตรงนี้เราก็ใส่ได้นะคะ ทั้งสองฝั่ง ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ส่วนก้นกระเป๋า หาพลาสติกหรือที่รองกระเป๋ามาใส่ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นรูปทรงของมัน ขอบคุณค่ะ